ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ จะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการ เรียน สอบแพทย์แผนไทยทำยังไงให้ติดภายใน1ปีนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของยุ้ยเองนะคะคือ ใช้กับตัวเองแล้วเห็นผลนะคะอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะคะที่ ใครก็ตามนะคะที่กำลังเรียนทางด้านแพทย์แผนไทย แล้วไปสอบแล้วมันยังไม่ผ่านหรือว่าอ่านหนังสือหนักมากอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่ามันอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ลองใช้วิธียุ้ยดูนะคะอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณสอบผ่านแล้วก็สอบได้ใบประกอบโรคศิลป์เลยนะคะ ยุ้ยเรียนที่แผนกนะคะคือสายแบบนอกหลักสูตรนอกมหาลัยก็คือเรียนแบบวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยที่เชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นสถาบันที่เขา กระทรวงสาธารณสุขรองรับของกรมการแพทย์แผนไทยรองรับอยู่แล้ว จะเรียนยุ้ยเรียนอยู่2สาขาก็คือเวชแล้วก็เภสัช เวชเนี่ยจะใช้เวลาเรียน3ปีเภสัช2ปีก็เรียนควบกันไปเลยเนี่ยภายใน3ปีคือจบทั้ง2วิชาเลยคือพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าคุณตั้งใจจะเรียนอ่ะ ปีแรกอ่ะยุ้ยบอกเลยนะคะว่าคุณไม่เข้าใจอยู่แล้วคุณเรียนอะไรมันค่อนข้างจะยากอยู่แล้ว ปีแรก2ปีแรก คุณต้องอดทนนะคะถ้าเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยส่วนมากอ่ะคนเรียน1ปีแล้วก็หายไปเยอะอย่างรุ่นยุ้ยที่ยุ้ยเรียนอ่ะ60กว่าคนเหลือ30กว่าคนอ่ะหายไปครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเรียนแล้วไม่เข้าใจ แล้วไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่แนวมันไม่ใช่ทางของตัวเองอย่างเงี้ยเราเหมือนกับว่ามันง่ายๆมันไม่ใช่นะสมุนไพรเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากแล้วก็ เนื้อหามันเยอะแล้วก็จำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคนก็เลยไม่ไหวอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนนะคะว่า แต่ละปีเนี่ยที่ยุ้ยเรียนนะคะเขาก็จะมีสอบแบบเทสนะคะปลายภาคเนี่ย ปีละครั้งเนี่ยจะบอกว่าตกทุกครั้งนะคะตกทุกครั้ง2ปีซ้อนเลยอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งมาผ่านตอนเรียนปี3เนี่ยแล้วแบบโค้งสุดท้ายเนี่ยคือเราตกตั้งแต่แบบปี2ปีแรกเนี่ยก็เกือบแบบท้อแบบไม่เรียนดีกว่าคงไม่ใช่ไงแต่ว่าเพื่อนโทรมามาเรียนเถอะมาเรียนคือมาเรียนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้าใจอย่างน้อยคุณก็ต้องไปเรียนอย่างเงี้ยพอไปเรียนเนี่ย ยุ้ยเป็นคนที่แบบ ชอบจดอยู่แล้วไงคือจดแหลกอะอะไรที่ไม่เข้าใจอะอาจารย์สอนมาอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นนอกเรื่องนะคะนอกตำราอย่างเงี้ยเราก็จดทุกอย่างไว้หมด แต่อาจารย์บางทีไม่ค่อยสอนในหนังสืออย่างเงี้ย แต่พอเรากลับมาอ่านเราเรียนตอนปี3เรากลับมาอ่านความรู้ที่เราจดไว้ที่อาจารย์พูดเฮ้ยมันเป็นจริงแล้วเราสามารถเอามาใช้ได้จริงเลยซึ่งหลายๆคนพลาดนะคะที่เรียนกับยุ้ยเนี่ยเขาไม่จดเขาฟังอาจารย์แล้วเขาเข้าใจแต่ การฟังอ่ะมันก็ไม่ใช่มันไม่สามารถที่จะจำได้นะคะจำแบบ ได้ตลอดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจดเนี่ย มันสามารถกลับมาอ่านหรือมาย้อนกลับมาว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่อาจารย์สอนนะอย่างเงี้ย เราก็เริ่มแบบเข้าใจเนี่ยคือเทคนิคหนึ่งก็คือว่าคือคุณจะเรียน ยังไงก็ได้หรือว่าจะเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจยุ้ยขอให้คุณจดก่อนนี่คือเทคนิคข้อที่1นะคะที่ทำให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนแล้วสอบใบ วิชาชีพผ่านนะคะคือจดแหลก จด เรื่องโดยเฉพาะเรื่องนอกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นอกตำราซึ่งมันเป็นประสบการณ์ของอาจารย์โดยตรงหรือมันเป็นความรู้ภายนอกที่เขา เอามาแชร์ให้เราแต่บางคนเนี่ยคือไม่ชอบไงบาง คนที่เราเรียนกับอาจารย์ คนหนึ่งนะคะยุ้ยไม่อยากจะพูดนะคะคืออาจารย์เนี่ยเขาชอบบอกว่าอาจารย์ที่สอนยุ้ยบอกว่าเขาโอเคนะถ้านอกเรื่องเขามีความรู้นอกเรื่องดีมากแต่บางที เขาไม่ค่อยสอนไง เขามีเหตุผลเขาคือว่าการเรียนในหนังสือทุกคนสามารถอ่านเองได้แต่ว่าถ้าเรื่องนอกตำราเรื่องนอกบทเรียนอย่างเงี้ย มันสามารถมันไม่มีที่ไหนสอนหรือว่าเสริมเนี่ยยุ เก็ตนะตรงเนี้ยแล้วก็เลยจดไงเวลา อาจารย์ มาสอนเนี่ยก็จะจดจดจดตลอดเนี่ยคือ เทคนิคของเรานะคะเทคนิคที่2นะคะ เทคนิคการอ่านหนังสือ เทคนิคการอ่านหนังสือ ไม่รู้ว่าคนอื่นทำเหมือนยุ้ยหรือเปล่านะคะ ยุ้ยอ่านหนังสือแต่ละเล่มนะคะ ไม่น่าจะต่ำกว่า50รอบ ในการ อ่านหนังสือสอบนะคะ หมายความว่า ในสมมุตินะคะหนังสือหนึ่งเล่มอย่างเงี้ยนี่คือหนังสือที่ยุ้ยเตรียมสอบนะคะที่ติวเนี่ยค่ะอันนี้เป็นหนังสือฉบับย่อนะคะ ของอาจารย์นภานะคะของอาจารย์พิเชษนะคะ หมอนภาแพทย์แผนไทยซึ่งมันเป็นหนังสือย่อไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ยุ้ยอ่านตัวเนี้ยเล่มเดียวนะคะแล้วอ่านไม่ต่ำกว่า50รอบนะคะ ให้เข้าใจ concept ก่อนเพราะว่ามันเป็นหนังสือย่อนะคะเขาย่อมาแล้วคุณต้องอ่าน50รอบนะคะอย่างน้อยคุณถึงจะสอบได้นะคะ แล้วอ่านยังไงในหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ1อาทิตย์คุณต้องอ่านให้จบ เนี่ยหนังสือหนึ่งเล่ม1อาทิตย์ต้องอ่านให้จบ แล้วก็วนวนวนไปอ่ะ1อาทิตย์วนวนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือบางทีถ้าเราอ่านเข้าใจหมดละอ่านหนังสือแบบหนึ่งเล่มเข้าใจจริงๆใช้เวลาทวน 1-2 วันน่ะคือจบอย่างเงี้ย หมายความว่าถ้าเรายิ่งเข้าใจยิ่งอ่านหนังสือเล่มเดียว จบไวเท่าไหร่อ่ะเราจะ มีเวลารีเพย์หรือว่าการอ่านซ้ำๆหลายๆรอบมีเวลาเยอะนะคะซึ่งการอ่านซ้ำๆหลายๆรอบเนี่ยมันทำให้เราจำได้แม่นแล้วก็จำได้นานนะคะการอ่านหนังสือไม่ควรจะอ่าน1บทต่อ1อาทิตย์ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอีกสัปดาห์หนึ่งอ่านอีก1บทแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าภายใน1อาทิตย์เนี่ย มันอีกอาทิตย์หนึ่งมาอ่านอีกบทหนึ่งที่อ่านไปแล้วอ่ะจะจำไม่ได้เลยนะคะ ภายใน1เดือนเนี่ยมันนานเกินไปส่วนมากคนที่สอบไม่ได้ก็คือไม่มีวิธีหรือว่าเทคนิคการอ่านหนังสือคือใช้เวลาในการอ่าน นานเกินไปมันทำให้คุณจำไม่ได้นะคะอย่างเช่นของเวชกรรมเนี่ยมันมีคัมภีร์นะคะ มันมี22บทอ่ะ22บทเนี่ย คือ1อาทิตย์อ่ะยุ้ยต้องอ่านให้จบภายใน22บทนะคะถ้าเริ่มแรกนะคะพอหลังๆมาปุ๊บเนี่ยจะแบ่งเลยนะคะ วันนี้อ่าน5บทนะคะ อีกวันหนึ่งอ่าน5บทอีกวันหนึ่งอ่าน5บทภายใน1เล่มอ่ะ4วันอ่านจบอย่างเงี้ยพออ่านจบแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ในการอ่านบทที่1อีกครั้งแบบเนี้ยซ้ำๆพออ่านแล้วคุณเขียนวันที่เลยนะว่าหนังสือเล่มนี้อ่านไปแล้ววันที่9เดือน2ปี61คืออ่านไปแล้ว คือจบ1ครั้งเนี่ยคือเขียนไว้วันที่9ต่อมาครั้งที่2จบวันที่ 11/2/62 เนี่ยวิเขียนไว้เลยเห็นไหมต่อมาครั้งที่3เล่มนี้อ่านจบครั้งที่3ในวันที่ 28/2 ปี62เนี่ย พออีกครั้งหนึ่ง นะคะครั้งที่4เล่มนี้อ่านจบวันที่ 10/2/62เนี่ยคือเขียนไว้อะว่าเราเปิดเล่มนี้อ่านเมื่อไหร่เราติ๊กไว้เลย ว่าเราอ่านไปกี่รอบ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้มันเขียนไว้8รอบจริงๆไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะคะจริงๆประมาณ50รอบนะคะตัวเนี้ย แต่ไม่ได้เขียนแต่ว่าถ้าคุณเขียนไว้เนี่ยเราจะจำได้นะคะว่าหนังสือเล่มนี้เราอ่านไปกี่รอบแล้วบ้างเราจะดูเลยว่าความห่างระยะห่างของมันอะ ในการอ่านอะไม่ควรเกิน1อาทิตย์นะคะถ้าเกิน1สัปดาห์ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราลืมหมดเลยแล้วก็เราเสียเวลาอ่านนะคะ เทคนิคที่3คือการทำข้อสอบแล้วก็เก็งข้อสอบหมายความว่าอะไรการเก็งข้อสอบคือการเอาข้อสอบเก่าๆย้อนหลังประมาณ 5-6 ปีนะคะเอามาเขียนนะคะยุ้ยใช้วิธีการเขียนหมายถึงว่า สมมุตินะคะ ข้อ1โจทย์เป็นแบบนี้คำตอบเป็นแบบนี้นะคะข้อ2โจทย์เป็นแบบนี้คำตอบเป็นแบบนี้แล้วเขียนแบบนี้ทุกข้อเลยแล้วจำคำถามแล้วข้อคำตอบคือท่องนะคะท่องคำถามคำตอบคำถามคำตอบแบบเนี้ย ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะแล้วเอาทุกบทข้อสอบนะคะมันไม่ได้ออกทุกบทที่แบบเยอะนะคะมันจะออกแค่2ข้อ3ข้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ จะวงไว้ว่าบทเนี้ยมันจะออก ข้อไหนเยอะสมมุติว่าตักกศิลาไข้ตัวไหนมันจะออกเยอะเราก็จะวงไว้ในหนังสือนะคะแล้วก็เราจะเขียนเพิ่มเติมไปว่าข้อสอบบทนี้มันจะออกแบบนี้นะคำถามมันจะออกแบบนี้คำตอบมันก็ต้องจะตอบแบบนี้แบบเนี้ย นะคะ ซึ่งยุ้ยอาจจะ list ข้อสอบไว้แบบเนี้ย เป็นปึ้งเลยนะคะเป็นค่อนข้างที่จะเยอะประมาณ 30-40 แผ่นนะคะก็คือคำถามคำตอบคำถามคำตอบเนี่ยเขียน list ไว้นะคะ แล้วข้อไหนที่ออกข้อสอบบ่อยๆเนี่ยให้วงแล้วก็ดอกจันทิ้งไว้ว่าเนี่ยมันออกแน่นอนออกทุกปีออกอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะอันนี้ทฤษฎีนะกากบาทนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้า เป็นในลักษณะของการสอบปฏิบัตินะคะก็เอาข้อสอบมาอ่านเหมือนกันข้อสอบเก่าๆประมาณย้อนหลัง 5-6 ปีแล้วคุณก็เทียบกันเลยเอามาวางเป็นตั้งเป็นตั้งไว้นะคะ5ปีแล้ววงว่า พืชชนิดไหนออกทุกปีคุณวงไปเลยนะคะ ทุกปีนะคะยุ้ยบอกเทคนิคอันนึง อันที่ออกทุกปีอะเถาวัลย์เปรียงนะคะเถาวัลย์เปรียงเนี่ยคุณไปท่องมาเลยยุ้ยเป็นคนที่ดูข้อสอบทุกปีจะมีเถาวัลย์เปรียงทุกปี เถาวัลย์เปรียงจะมีลักษณะแห้งด้วยแล้วก็แบบสดด้วยนะคะดูทั้งสองแบบซึ่งจริงๆอะยุ้ยไม่เคยเห็นเถาวัลย์เปรียงแบบสดนะคะก็เลยเอาไป search รูปมาแล้วก็ปริ้นมาแปะไว้ว่าเถาวัลย์เปรียงแบบสดมันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบแห้งเรามีของจริงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ list ไว้ว่าเราวงข้อสอบไปเลยว่า พืชชนิดไหนที่มันออกบ่อยออกเยอะแล้วก็เขียนมาเป็นข้อเป็นข้อสมมุติเถาวัลย์เปรียงนะคะเขาก็เขียนข้อ1เถาวัลย์เปรียงออกเยอะสุดเนี่ยเถาวัลย์เปรียงมีรสยังไงสรรพคุณยังไงข้อ2ไอเทียนอย่างเงี้ยเทียนขาวมีรสยังไงสรรพคุณยังไง3อะไรที่ออกบ่อย ไอสมอไทยอย่างเงี้ย มีรสยังไงสรรพคุณยังไง list ไว้หมดเลยคือเขียนข้อสอบไว้ก่อนหลังจากนั้นนะคะเอาข้อสอบพวกเนี้ยที่เราเก่งนะคะไปหารูปนะคะรูปแบบสดแล้วก็แบบแห้งว่ามันเป็นแบบไหนแล้วพอเราเอาแบบสดแบบแห้งเห็นมาแล้วเนี่ย พอเราได้รูปเสร็จแล้วนะคะเราก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนสรรพคุณเขียนอะไรอยู่ในใบแล้วก็ทำแบบเนี้ยท่องท่องทุกวันส่วนวิชาเวชกรรมก็เหมือนกันนะคะ ยุ้ยจะเก่งว่า ข้อสอบไหนที่มันออกทุกปีและออกบ่อยอย่างน้อยอ่ะมันต้องมีคัมภีร์ตักกศิลาก็คือเรื่องของไข้อยู่แล้วอันเนี้ยข้อหนึ่งคุณต้องท่องไปเลยนะคะว่ามันมี ลักษณะไข้แบบนี้คือไข้อะไรวิธีการรักษา7ขั้นตอนนะคะวิธีการ ยาตัวไหนยา5รากเนี่ยจำไปเลยอย่างเงี้ยยาอะไรอีกอะที่แก้ไข้อะ แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองข้อห้ามอย่างเงี้ยซึ่ง อันนี้มันเป็นเบสิกอยู่แล้วออกทุกปีคุณได้25คะแนนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องของ คุณเอาข้อสอบปฏิบัติมาทุกปีแล้วก็วงไว้ว่า ข้อเนี่ยตักกศิลามันออกทุกปีอ่ะเก่งไว้เลยท่องไปเลยนะคะเอาหนึ่งข้อนี้ได้ละแล้วก็ไอ้ธาตุบรรจบเนี่ยก็ดูลักษณะของอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยนะคะคัมภีร์กษัยอย่างเงี้ยคือยุ้ยอะท่องไปหมดทุกคัมภีร์เลยนะ แต่ว่าเลือกเฉพาะเก่งเฉพาะอันที่มันออกบ่อยนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของการตรวจร่างกายว่า ตรวจยังไงตรวจความร้อนคืออ่าน ไปหมดเลยอะตั้งแต่ เราจะลิสต์ไว้ว่าการตรวจปอดตรวจอย่างนี้นะการตรวจตับเอามือทาบตรงข้างขวาแล้วเคาะเคาะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาตับมีปัญหาก็สอดเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าม้ามอยู่ทางซ้ายแล้วก็ใส่ตรงนี้นะแล้วก็เคาะเคาะอย่างเงี้ยก็จะเขียนไว้หมดเลยนะคะ คือเก่งข้อสอบนะคะ เนี่ยอันนี้คือสายปฏิบัตินะคะตอนนั้นทำได้89ค่อนข้างจะสูงสูงสูงมากเพราะมีเวลาเตรียมตัวเยอะนะคะ ปฏิบัติถ้าเป็นทางของเภสัชนะคะเรื่องของสมุนไพรเนี่ยยุ้ยแนะนำนะคะให้คุณซื้อสมุนไพรแบบตัวอย่างมาที่เขาขายกันนะ ซึ่งยุ้ยจะซื้อมาประมาณ200กว่าชิ้นน่ะตกชิ้นละ2บาท3บาทเนี่ยใช้เงินประมาณ1,000กว่าบาทในการซื้อมา แล้วทุกวันน่ะในการเตรียม อ่านหนังสือนะคะประมาณ 6-7 เดือนของเภสัชที่ยุ้ยเตรียมตัวประมาณ 6-7 เดือนอ่านทุกวันนะคะคือ สมุนไพรอ่ะที่เราซื้อมานะคะสมมุตินะคะ เป็น สารส้มอย่างเงี้ย ยุ้ยก็จะหยิบขึ้นมาอ่านว่าอันนี้คือสารส้มมีรสแบบนี้นะสรรพคุณแบบนี้นะ แล้วก็จะเขียนติดไว้กับไอ สมุนไพรที่เราซื้อมาแล้วก็จะพลิกดูว่าถูกไหมที่เราพูดอย่างเงี้ยถูกไหมถ้าถูกก็เอาวางไว้อีกที่หนึ่งถ้าหยิบตัวไหนมาไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ไม่ผ่านก็เอาเก็บไว้อีกถุงหนึ่งอันเนี้ยยากเราต้องจำอย่างเงี้ย แล้วต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะยุ้ยใช้เวลาในการท่องสมุนไพร ตัวนี้นะคะประมาณวันละประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงทุกวันนะคะภายใน6เดือนนะคะ มันก็จะจำเองนะคะเราไม่สามารถจำได้เยอะขนาดนั้นนะคะคือเราเลือกเฉพาะที่แบบมันจำเป็นหรือว่าออกสอบจริงๆอย่างเงี้ยนะคะลองไปใช้ดู การสอบเภสัชมันก็มีแค่การตอบสมุนไพรนะคะว่าสมุนไพรตัวนี้คืออะไร แล้วก็สรรพคุณยังไงรสยังไงอย่างเงี้ยอันนี้คือเบสิกพื้นฐานที่ต้องรู้อยู่แล้วนะคะแต่อันอื่นยุ้ยไม่ได้อ่านไปอันนี้ยอมรับเรื่องพวกกระสายยาหรือว่ายาตำรับเนี่ยไม่ได้อ่านไปก็เลยอาจจะพลาดตรงนั้นนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวเท่าไหร่ก็ได้ประมาณ72นะคะก็โอเคอยู่ก็ผ่านนะคะ เทคนิคสุดท้ายที่ยุ้ยอยากจะมาแชร์ในเรื่องของการ อ่านหนังสือหลังจากคุณเตรียมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการอ่านหนังสือไว้แล้วเช่นอ่านเล่มนี้นะคะเป็นฉบับย่อนะคะแล้วก็เรื่องของการ list ข้อมูลของข้อสอบไว้แล้วก็คำตอบไว้นะคะอันนี้ข้อ2อันที่3คือว่ามีสมุนไพรแห้งประมาณ200ชิ้นแล้วก็เอา มาทายตัวเองมาอ่านทุกวันนะคะแล้วก็ข้อ4คือการเก็งข้อสอบที่ออกบ่อยๆนะคะแล้วก็ฝึกทำอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววิธีการอ่านหนังสือมันจะแบ่งเวลายังไง ยุ้ยใช้เวลาอ่านหนังสือตอนที่สอบเวชนะคะ อ่านทุกวันภายใน1ปีอ่านทุกวันเลยบอกเลยว่าอ่านทุกวัน ทุกเวลาหลังอาหารน่ะเช้ากลางวันเย็น วันละประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงถ้าไม่อ่านอย่างนี้จำไม่ได้นะคะจำไม่ได้เช้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จ ก่อนจะทำงานเอาหนังสือขึ้นมาอ่านเอามาทบทวนเล่มนี้ให้ได้เยอะที่สุดถ้าอ่านจบภายใน1เล่มหรือว่า ทวนภายใน1เล่มจบก็คือ1รอบก็โอเคถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ พอกลางวันนะคะ ตอนเช้าอ่านติว นะคะทบทวนตอนกลางวันเอาข้อสอบมาทำนะคะถ้าเป็นทฤษฎีก็ฝึกทำกากบาทหรืออ่านข้อสอบแล้วคำตอบนะคะ ตอนเย็นทำอะไรตอนเย็นก็เอาสมุนไพรแห้งสมุนไพรสด มาดูว่าสมุนไพรตัวนี้มีลักษณะแบบไหนก็จำแล้วก็ดูสรรพคุณไปอย่างเงี้ยนะคะ ทำแบบเนี้ยประมาณ1ปีนะคะ ก็สอบผ่านเลยภายในครั้งเดียวแล้วถือว่าไปสอบนี่คือแบบ ทำไมมันง่ายจังเลยอย่างนี้เลยนะคะเตรียมตัวมาอย่างดีอย่างเงี้ยคือข้อสอบอ่ะมันอยู่เราอ่านทุกวันเราอยู่กับมันทุกวันเนี่ยเราก็จะจำนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะเรียนเก่งขนาดไหนนะคะหรือว่าเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยซึ่งความจำบางคนเนี่ยดีกว่ายุ้ยเยอะแยะนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่มีเวลาอ่านเนี่ยก็คือสอบไม่ได้นะคะ ของแบบนี้นะคะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็วินัยในการอ่านหนังสือที่แบบเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะก็เลยต้องสอบได้นะคะ นี่คือเทคนิคที่อยากจะมาแชร์แพทย์แผนไทยทุกคนนะคะถ้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ลองเอาเทคนิคนี้นำไปปรับใช้ดูนะคะเผื่อจะช่วยได้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปยุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องของ งานของวิชาชีพแพทย์แผนไทยนะคะโปรดติดตามคลิปต่อไป